สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการสนทนาแบบ Marco ซึ่งมันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ ซึ่ง ก็ส่วนมากจะเป็นการใช้คำสั่งนะ อย่าง อันแรกก็คือจะเป็นพวกปุ่ม Control F1 F2 F3 นะ มันก็จะเป็นการพูดคุยแบบอัตโนมัตินะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือสนทนาอัตโนมัติ อันนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เราเกิดอีเวนต์ต่างๆ ตามที่ระบุไว้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใช้ไอเทมฟื้นฟูปุ๊บมันก็จะมีคำพูดขึ้นมาตามที่เราเซตเอาไว้ทำนองนั้นนะ อย่างเริ่ม emergency code หรือว่าเริ่ม quest อะไรทำนองนี้นะครับ ส่วนวิธีการพิมพ์เซตเนี่ยมันจะมีคำสั่งพวกคำสั่งพิเศษเราก็เลยจะมาอธิบายให้ดูกันแล้วกันว่ามีคำสั่งพิเศษอะไรบ้างแบบคร่าวๆนะ อย่างเริ่มแรกก็คือ slash la นะครับ แล้วก็ตามด้วยท่ากด space bar ตามด้วยท่าทางอย่างเมื่อกี้ทำให้ดูเป็น greet นะคือ gret ก็จะเป็นการโบกมือทักทายนะครับ ส่วน slash la แล้วก็เคาะแล้วคำว่า kiss ก็จะเป็นการจูบ ซึ่ง slash la เนี่ยมันจะมีอยู่เยอะมากนะ หลากหลายแบบ นะครับ อย่าง sit 1รายละเอียดคำสั่งต่างๆเนี่ยก็สามารถไปศึกษากันได้ตามเว็บบอร์ดนะ ในของ PlayPark เลยก็ได้นะครับ ก็จะมีบอกไว้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็เป็นคำว่า slash toge นะจะทำให้ กรอบคำพูดเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็ slash moya moya นะครับ เห็นว่าก็จะเป็นอันนี้ออกแนวกำลังอยู่ในความคิดทำนองนั้นแทน นะครับสำหรับกรอบพวกนี้เนี่ยนอกจากกรอบธรรมดาแล้วยังสามารถใส่คำสั่งเพิ่มเติมเข้าไปทำให้มันดูน่ารักได้อีก นะอย่าง slash toge แล้วก็เคาะ mi แล้วก็34อ๋ออันนี้ใส่คำสั่งผิดต้อง slash mn นะ mn พอดี ยังลืมคำสั่งนิดนึงก็เลยพิมพ์ผิดอยู่บ้างนะครับ ขออภัยด้วย อันนี้ก็ลองเทสหนึ่งอ่ะ โอเคละนี่อย่างถ้าหาก slash ci แล้วก็ตามด้วยเลข แล้วก็เคาะเลขอีก2ตัวนะ ก็คืออย่าง2534อะไรอย่างงี้ที่ให้ดูก็จะเป็นการแสดงหน้ารูปละครออกมาแทน นะครับ MN นะแล้วก็3อย่างนี้ครับ มันก็จะมีรูปร่างเพิ่มเติมอีกในกรอบถ้าดูให้ดี แล้วก็คำสั่งพวก /toge /mn แล้วก็เลขตามด้วยเลขนะ เห็นไหม mn 5 อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบมีกรอบคำพูดก็จะมีหน้าซิดๆเพิ่มขึ้นมานะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้ง mn ทั้ง ci แล้วก็ พูดถึงที่นี่อีกเรื่องนึงคือการใส่สีนะ อย่างแดงอย่างนี้เห็นว่าก็พิมพ์เครื่องหมายคำว่า red เข้าไป นะครับ เป็นโค้ดของสีมัน ถ้าอยากใส่2สีก็อย่างนี้เลย ไม่ยากนะ ไม่ยาก ครับ แล้วก็จะมีบางอย่างที่เป็นคำสั่งพิเศษ พวกเปิดปิดปีกกานะ อย่างเปิดปิด เปิดแล้วก็เป็นตัว T นี่แสดงเป้าหมายที่เรา control ไว้อยู่ที่เห็นในคลิป นะครับ ถ้าเป็นคำว่า ME ก็จะพูดถึงชื่อตัวละครของเราสำหรับคำสั่งพิเศษเนี่ย มันก็จะสามารถหาดูได้เช่นกันนะ ในเว็บบอร์ด แล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยแบบ เอาไปเซตจริงๆก็อย่างชุดใหญ่นี่เลย ที่เราทำให้ดูอันนี้ค่อนข้างจะยาวมาก เมื่อเราใส่คำสั่งปุ๊บ นะครับ แล้วผมติดไว้ตรงที่เริ่มต้น emergency code นะ จะเป็นคำสั่งที่ค่อนข้างจะยาวว่าจะเต็มมาก ถ้าอยากรู้ว่าใส่อะไรไปเมื่อกี้ก็ลองกดพอสในคลิปดูได้ แล้วทีนี้เราไปลองทดสอบนิดนึงก็คือเมื่อเราวิ่งไปเรื่อยๆจนเกิด emergency code ขึ้นมา มันก็จะ แสดงหน้าคำสั่งตามที่เราเซตเอาไว้นะครับ ก็คือจะเป็นการโบกมือทักทายแล้วก็ตามด้วยกรอบคำพูดนะ
Emergency code attack.
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเนี่ยถ้าใครเป็นแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่ยากไงก็ไปลองหัดกันดูได้นะครับ ก็แนะนำให้ลองติดตัวกันเอาไว้